สวัสดีค่ะพี่น้อง กินข้าวเด้อค่ะเด้อ กินข้าวอีกแล้ว พ้อหน้ายามใดกินแต่ข้าวยายเพชร กินข้าวกับต้มขม สามีลาวต้มไว้ กินกับหมู่ลาว แล้วก็ไปต่ออีก แจ่วขม <laughs> แจ่วขม ต้มแซ่บ กับข้าวพี่น้อง อุ้ย ลาล่ามานี่แล้วลูก ให้ใส่เสื้อให้ลูกก่อน พี่น้องบ้านเฮาได้กินข้าวบ่ายหรือบ่เนาะ เพราะว่าข้าวเที่ยงก็บ่แม่นเนาะ มันสิบ่าย 2 นะ <laughs> ยายเพชรทำความสะอาดร้านตัดผม กำลังแล้ว กำลังได้มากินข้าวนะ มาค่ะพี่น้อง ต้มขม ลาบขมต้มแซ่บเลย แจ่ว <laughs> ดีแท้ มื้อนี้บ่ได้ไปนา สามีแล้วติดลม ไปฟันปูเนื้อแต่เช้าพี่น้อง พอแล้วหมู่ก็มากินข้าวนำ กินข้าวแล้วก็หมู่อีกคนหนึ่งโทรเอิ้นไปกินข้าว <laughs> ไปกินน่องงัว ก็แม่นแล้วบ่อยู่บ่เซา แล้วคือกินได้เนาะ อยู่บ่เซา <laughs> แล้วเธอก็ต้องกินข้าวตอนที่สอง แล้วกินจะเบิดหมด แต่ว่าข้าวมันบ่เบิดแล้ว มากินแนวอื่น <laughs> กิน มันก็กินบักตองเปล่า เอาไปเอาเนื้องัวมื้อเช้าพี่น้อง เนื้อสดๆ เอามาต้มแล้วแซ่บ ย้อนกระบีแท้ <laughs> ขมๆ หวานๆ บีแท้ บ่คือบีปลอมเนาะ บีปลอมเพิ่นสิขม สิ มีงดลมแน่พี่น้อง ลมบ่แฮงปานใด มื้อคือค่ำมื้อนี้ มื้อสุดท้ายบ่ เพราะว่าปากแซงเพิ่นสมโภช สมโภชพระมื้อนี้ บุญปากแซงแล้วก็สิบุญ บุญคุ้มค่ำแล้วก็ 3 มื้อจะเป็นบุญปากแซง พระอาจารย์ใหญ่ปากแซง ปีนี้ยายเพชรสิมีบุญฮอดเพิ่นบ่น้อ มีไผใจดีพาไปเที่ยวบ่น้อปีนี้ <laughs> ไปกราบพระพี่น้อง พระอาจารย์ใหญ่ปากแซง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอนาตาล ก็คือคนไปทำบุญหลายๆ แต่ก่อนเพิ่นจัด 7 มื้อ เมื่อคู่มื้อเพิ่นจัด 10 บุญคุ้มค่ำน่ะเพิ่นก็เซยเลย มาบุญปากแซง แต่ก่อนมื้อ 7 ค่ำ 8 ค่ำค่อยเริ่ม อันนี้มันสิเริ่มบ่ ลาบขมแซบๆ พี่น้อง บ่แม่นลาบขม ต้มขม ต้มใส่บี ใส่เพียนำ มันขมหวานๆ เขาแล้วก็สิไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ มื้อเช้าทำความสะอาดร้าน ช่วงบ่ายว่าสิกวาดใบไม้ เบิ่งก่อน ถ้าลมสงัดก็สิได้กวาด เอาลมบ่สงัดก็บ่กวาด กวาดแล้วมันก็หล่นมาคือเก่า แซ่บๆ พี่น้อง อร่อย แซ่บหลายพี่น้อง ซดน้ำแจ่ว บางคนถือว่ายายเพชรมีแต่กิน ยามกินก็กินอยู่พี่น้อง ยามเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดอยู่ บ่ได้กินไปตลอด <laughs> ยามเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดอยู่เด้อพี่น้อง ยามกินก็กิน ยามมื้อนี้ก็บ่าย 2 เข้าท่าครับ ต้มพี่น้อง ต้มใส่เพี้ย เพี้ยเพิ่นก็เอาบีสดๆ ใส่นำ มันแซ่บ มันขมหวานๆ อร่อย <laughs> ซายา ซายายายเพชร กินช้างก็บ่เหลือ กินเสือก็บ่อิ่ม ว่ากินข้าวบ่แซ่บมาเบิ่งยายเพชรกินเด้อ <laughs> ยายหิวข้าว กินต้ม กินต้มเบิดเทื่อละหม้อ <laughs> มันก็เบิดเลยพี่น้อง ตั้งแต่น้ำ ใส่แจ่วเพี้ยก่อน แซ่บจนลืมบ่ลง <laughs> กินข้าวกินหยังกินเบิดหม้อ ต้มก็เบิดหม้อหนึ่งอะ ต้มข้าวเหนียวหน่อย แซ่บแซ่บ กินตอนเบิดยังแต่น้ำอะ ไปก่อนเดี๋ยวพี่น้อง อยากอายพี่น้อง กินเบิดหม้อแล้ว <laughs> ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ